มา
เดี๋ยวจะเข้ามึงเข้าให้ยังเดี๋ยวก่อนดิกินก่อนลบทิ้งให้ไหม
พี่น้อง นี่ เบิ้งอันนี้ เบิ้งเอาเด้อครับ สิพายำเข่ายำเข่า
นี่
ยำเข่า
น้ำนี่น้ำ พุงกีไว้บัวพุงกีไว้บัว
โอ้ยบ่ได้ นี่
มึงคายเลยเว้ยล่ะ
ผงชูรสใส่ลงไปใส่หลายได้เลี่ยนเด้
ก็ถามว่าพุงกีมาอย่างบอกใส่บัวมันหนักโคตรหอยคอบ่ได้
บักนาวครับบักนาว บีบลงไป
เออ แม่อยู่ไหนอ่ะ
แซ่บ บักนาวแล้ว พริกป่นหน่อยหนึ่งหอมหอม
พี่แหวงถึงแล้วเหรอคะ
ใส่บักพริกป่นหน่อยหนึ่ง หอม
โตกแล้วค่ะ
ตกเลยอยู่นี่ก็ตก
แม่อยู่ไหนอ่ะ
เจ็บบ่ได้อยู่นี่
นี่ ซอส ปั๊บ ตบท้ายครับนี่
อ๋อค่ะ
น้ำมันหน่อยหนึ่งบ่มีน้ำมันคันมาน้ำมัน
ค่ะ
ลูกว่าเหรอ
ทอด ปลาทูให้แซ่บกว่านี้
มาใคร
โอเคค่ะแม่
พวก
มาใคร
โต
คนเบิ้งบัด คนเข้ากันดีๆ
ฮะ
แม่ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้ง
ย้ำเข่าย้ำเข่า
เขาใส่น้ำอยู่แล้ว
ข้างหน้าไม่ใช่
เขาฮ้อนๆนะครับข้าวเจ้าฮ้อนๆฝนกระตก
ข้างหน้าวะล่ะ ข้างหน้าวะล่ะ
เสียงดังครับ
ไม่น่าใช่ คงไม่ได้ข้างหน้า
สายบัว แซ่บ
ดู ดูอะไรเนี่ย
ลูกโดดลูกโดด หอมหัวแดง
ไอ้นายอยู่กับแม่เหรอ
บ้า
นายอยู่กับแม่เหรอคะ
เขาทาอยู่เนี่ย มีเขาฝนตกไม่เห็นน้องกิน
เอ้า
อะไรจะมาอยู่เนี่ยการ์ตูน
นายอยู่กับแม่เขาไม่เคยไปไหนกันอ่ะ
ไปด้วยอะดิ
อ๋อ ฝนตกใส่หัวเด้อ ดูอะไรเนี่ย
เขาท่าเขาท่า
ไอ้เนยดูอะไรเนี่ย
ว่า
ดูอะไรเนี่ยดูอะไรเนี่ย
กินเขาเด้อ
วันนี้คือของเลยไปเหรอ ไอ้เนยบอกมองไม่เห็นนั่งท้ายรถกระบะ
ทำนี่แหละครับ ลองเบิ่งเด้อ
บอกแล้ว
สายบัวให้ไหม
ยายมึงไปเขานั่งไม่ได้หรอกรถอ่ะ
บึ๊บ
ที่แรกมันถ้าที่แรกทำไมไม่เอารถไปหรือเปล่าไม่มีก่อน
ไม่มี
ติชมได้เด้อครับจังใดก็ได้
โอเคค่ะ
ขอบคุณที่เขามารับชม